สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาฝึกอ่านออกเสียงนะคะ ภาษาอังกฤษก็เหมือนภาษาไทย ก่อนที่เด็กจะอ่านออกเขียนได้เขาต้องรู้กอ อากาไปจนถึงฮอนกฮูกก่อน แล้วก็สระเช่นสระอากออากาขออาขาคออาคา เช่นเดียวกันภาษาอังกฤษก็ต้องรู้พยัญชนะสระ แล้วเอามาผสมกันแล้วออกเสียงให้ถูกต้อง มันถึงจะอ่านออกค่ะ แล้วก็จะเขียนได้ค่ะ เราก็จะมาเริ่มตัว A ที่ใช้แทนสระแอก่อนนะคะ ตัว A ในภาษาอังกฤษใช้แทนสระแอ แล้วเวลาผสมกับคำอื่นมันจะออกเสียงยังไง เช่น am am ที่ว่าเป็นอยู่คือนะคะ at at ที่แปลว่าที่ m an man h an hand k at cat อะไรอย่างนี้เป็นต้น คือออกเสียงพยัญชนะ สระตัวสะกดนะคะ นี่คือวิธีสะกดคำค่ะ